ครับวันนี้ก็มาที่
เลขานุการสาขาพรรค ลำดับที่สี่รองเลขานุการสาขาพรรค
กรุงเทพนะครับ สันติอโศก
ลำดับที่ห้านายทะเบียนสมาชิกสาขาพรรค
นะครับ เป็นการ มาร่วม
ลำดับที่หกเหรัญญิกพรรค
นะครับในการ จัดตั้งสาขาพรรค
ลำดับที่เจ็ดโฆษกสาขาพรรค
สัมมาธิปไตยนะครับเป็นสาขาที่สามที่กรุงเทพนะครับ
เจ็ดตำแหน่งนี้นะคะก็คือตำแหน่งที่มีอยู่อ่าเรา
พรรคเราก็
ค่ะ อ่าค่ะ
ก่อตั้งเงียบๆมานานแล้วนะครับ
ใครไหมครับ
ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ
เสนอหัวหน้าค่ะเสนอหัวหน้าสาขาค่ะ
แล้วเราก็มี สาขา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
มาแล้วสองสาขานะครับนี่เป็นสาขาภาคกลางสาขาที่สาม
ค่ะ
สาขาที่สามนะครับของประเทศนะครับอยู่ภาคกลางครับ
เสนออา นะคะค่ะตำแหน่งรองเลขา
ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการในการ
นุการสา
คัด
เลขา
ตำแหน่ง
เลือก
เลขาไม่รับ
หรือโหวต
เลขานุการสาขา
นะครับคัดเลือก
ของกล้องจะมีในโลกมันเที่ยงแล้วนะครับยอด
คณะ ทำงานของ
ตำแหน่งเลขานุการสาขาพรรคนะคะค่ะขอเชิญ
สาขาพรรค นะครับ ภาคกลางจังหวัดกรุงเทพครับ
รู้สึกว่าพูดเพราะมีท่านกันทั่วหน้า
ค่ะเชิญพี่เรือนแก้วค่ะ
มีท่านใดจะเสนอท่าน
นางสาวเรือนแก้วสว่างวงครับ
ครับตามนั้นเลยครับ
คุณนกนะครับ
ยกมือยกมือ
ขออภัยค่ะขออภัย ขอนำเสนอพี่เครือแก้วคุณวัฒนา
ครับ
รับรองครับ
มีมีใครเสนอท่านอื่นไหมครับ
เอามาลง
ผ่านนุทิมค่ะตั้งใจนำเสนอค่ะ
ค่ะ
ขอเสียง
ขอเสียงรับรอง
รับรองครับ
รับรองครับ
ค่ะ
โอเคครับขอ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอเชิญมีสาขาพรรคนางสาวปันปันทิพานุทิมนะครับ
ครับที่ประชุม อ่า ครับที่ประชุม
ครับ ก็ พรรคเรานะครับพรรคสัมมาธิปไตยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไป แย่งที่นั่งหรือว่า ไป แข่งขันนะครับ กับใครในการเลือกตั้งนะครับ คือเราจะไม่ส่งคน ไปเลือกตั้งนะครับ ไม่ใช้ทุนหาเสียง คือไม่หาเสียงนะครับ
ถนัดอะไรถนัดอะไร
แต่ถ้ากฎหมายบังคับนะครับ
ถนัดประมาณนั้น
อะไรบ้างครับ
ว่าสองปีต้องส่งคนเลือกตั้งเราก็อาจจะส่งคนไปเลือกตั้งแค่กันพรรคถูกยุบเท่านั้นเองนะครับ
ถ้ารับใช้เนี่ยคนคนขอความช่วยเหลือ
การทำงานของเรานะครับก็คือ หลักๆก็คือ สนับสนุนนะครับ เอ่อ เชิดชูนะครับ ผลักดัน คนดีให้ได้ปกครองบ้านเมืองนะครับ โดยที่ไม่ต้องเป็นพรรคเรานะครับ ใครก็ได้พรรคไหนก็ได้ถ้าเป็นคนดีนะครับ พรรคเราจะทำหน้าที่ในการช่วยผลักดันนะครับสนับสนุนให้เข้าไปปกครองบ้านเมืองนะครับ ก็อย่างหน้าที่ที่ผมทำไปนะครับ ในคลิปในอะไรใน TikTok ใน YouTube ในเฟซ ก็นี่แหละครับผมทำหน้าที่ คนหนึ่งของสมาชิกของพรรคนี้นะครับ พรรคสัมมาธิปไตยนะครับ สนับสนุนคนดี ให้ได้เข้าไปปกครองบ้านเมืองนะครับ ปกป้องคนดีนะครับ ไม่ให้ถูก ก็เรียกอะไร ไม่ให้ถูกกลั่นแกล้งทำร้ายหรือ อะไรคือปกป้องไม่ให้คนดี ถูกทำร้ายนะครับทางการเมืองอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ สร้างคุณธรรมให้กับบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ขัดขวางต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ทางการเมืองนะครับ สิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องทางคุณธรรม ก็เราก็ต่อต้านนะครับ หัวหน้าพรรคเราก็คือท่านอาจารย์หมอเขียวใจเพชรนะครับหัวหน้าพรรค พรรคเราก็ไม่ใช่พรรคหารายได้นะครับ ทุกคนทำงาน ทุกคนทำงานก็ทำงานฟรีนะครับ คนที่มีตำแหน่งทั้งหลายก็ทำงานฟรีหมดนะครับ อย่างว่านะครับหน้าที่ของพรรคเรานะครับอุดมการณ์ของพรรคเรานะครับ ช่วยคนดีนะครับปกป้องคนดี อย่างเช่นที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือ ช่วยลุงตู่นะครับ แล้วก็ปกป้อง คนคนดีนะครับที่ออกมา ช่วยกันป้องกันประเทศชาติไม่ให้เสียหายไม่ให้ล่มสลายนะครับ ก็ช่วยกันนะครับ พวกเรา นะครับ อย่าอ่อนนะครับและอย่าอยู่เฉยนะครับ เพราะทางประเทศมหาอำนาจ ถ้าเกิดเขา รู้สึกว่ามันไม่มีแรงต้านนะครับไม่มีแรงต้าน มากๆนะครับไม่มีกลุ่มคนที่มีแรงต้านมากๆเนี่ย เขาก็จะเข้ามาครอบงำ เข้ามายุ่งในประเทศเราได้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาสัมผัสได้ว่ารับรู้ได้ว่ามันมีแรงต้านเยอะเขาก็จะไม่สามารถเข้ามาทำอะไรได้ครับช่วงนี้ก็ต้องช่วยกันนะครับเจริญธรรมครับ
แต่ก็ยินดีค่ะเพราะว่าอดีตเนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับบริษัทการเงินแห่ง
นี่ครับสมาชิกพรรค ของเอ่อจังหวัดนครปฐมมาสังเกตการณ์นะครับ
ตรงนั้นเนี่ยมัน เป็นเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะแล้วก็พอมารับผิดชอบตรงนี้เราก็คิดว่ามันก็เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้
สมาชิกของพรรคนครปฐม
ก็ ก็ถนัดหลาย ๆ ด้านนะคะทำอะไรก็ทำได้นะคะมีการปรับตัวได้ดีค่ะส่วน <laughs> ส่วนตำแหน่งที่ได้มานี่นะคะ คิดว่ามันเป็นเอ่อไม่ได้เป็นภาระค่ะเป็นการเรียน